Music Box ใกล้มาแล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้ eRa ด้วยนะคะเชอเห็น spoil แล้วเชอได้เห็น spoil เพลงนิดหน่อยแล้วก็ชุดนิดหน่อย eRa หรือว่าพวกคาร่าพวกอะไรเนี่ยติดต่องานน้อง as eRa as งานวงพวกนี้ได้ผ่านของทาง ไอ อาร์ ด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอและใกล้ๆนี้น่าจะมีประกาศใดๆอยู่พอสมควรเดี๋ยวเจอกันนะคะวันนี้วันศุกร์แล้วไม่นานเกินรอจริงๆนะคะแต่น้องบางคนเริ่มบ่นว่าเจออยากได้ theater คิดถึง theater แล้วอยากให้ theater กลับมาหนูแบบ Oh God
Maybe จะยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแต่รักเขาครั้งเดียวก็ยังดี อีว่าเก baby
พอดีว่าจริงๆก็คือตื่นมาประชุมแล้วล่ะแต่ประชุมอยู่บนเตียงอะไรอย่างเงี้ยแบบนอนกลิ้งประชุมไปแล้วก็บอกแอดมินว่าเธอฉันขี้เกียจจังเลยฉันขี้เกียจลุกแล้วก็แบบเพื่อนก็สนับสนุนมากเลยว่าแบบงั้นก็ไม่ต้องทำปล่อยไว้เรื่องของพรุ่งนี้งาน เราก็เลยจอยนอนกลิ้งเล่นอ่านนิยายอ่านการ์ตูนไปพอดีมันไม่ต้องเปิดกล้องเราก็แค่เสียงใช่ไหมนอนประชุมค่ะก็วันนี้มีประชุมอย่างเดียวซึ่งก็ผ่านไปแล้วแล้วก็มีนัดกินข้าวกับน้องๆก็ถือว่าไม่มีงานที่เป็นกิจจลักษณะแต่ว่ามีงานที่ต้องเตรียมต้องคิดนู่นคิดนี่อยู่นะคะหลังๆหนูได้แป๊บเขาเรียกว่าเช็คเนื้อเพลงบ่อยขึ้นแล้วก็เลยจะมีงานเรื่องเช็คเนื้อเพลงอันนี้จะไปกินปิ้งย่างกันค่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีประกาศเพิ่มเติมนะคะแต่ก็คือน้องๆ Gen สี่ได้เดบิวต์แล้วเนาะอันนี้กำลังคุยอยู่แต่ว่าคิดว่าน่าจะรอ ซี จี เอ็ม Gen สอง เดบิวต์ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของขวัญหรือว่าของต่างๆที่น้องได้รับหรือแฟนๆอยากส่งให้เนี่ยคือรอหลังวันที่สองเมษายนนะคะก็จะมีประกาศออกมาอีกทีหนึ่งรู้สึกว่าอยู่บ้านหนูจะทำงานไม่ค่อย work อะทุกคนก็ค่อยกลับมาเหมือนกลับมานี่แล้วรู้สึกมีมีมีโต๊ะมีอะไรที่มัน proper นิดนึงแล้วรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ทำงานก็จะได้ลุยงานมากกว่าถ้าอยู่บ้านจะค่อนข้างขี้เกียจนะคะใช่กลับบ้านแล้วไปนอนกลิ้งชมนกชมไม้มากกว่าแล้วก็ดูซีรีส์อยู่นี่จะไม่ค่อยคือมันก็มี iPad แต่มันไม่มีจอใหญ่เชอเป็นคนชอบดูจอใหญ่ๆทุกคนเชอหน้าดุค่ะแต่ไม่ได้ดุนะแต่น้องทุกคนไม่แปลกใจไม่ต้องแปลกใจที่น้องๆจะกลัวเชอได้นะคะเมื่อวานคือไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วก็เจ้าแพนเค้กก็ไปเดินสายพอดีก็เลยเจอกันในระหว่างน้องว่างๆน้องก็มานั่งเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยน้องชวนอ่ะน้องอยู่งัดข้อกันเจ๊งัดข้อกันพี่เชอแล้วก็แบบอ่ะแล้วแบบโอเคขวาขวาเอากันไม่ลงแล้วก็ขี้เกียจออกแรงอ่ะหนูแบบคือเกร็งไว้แต่ขี้เกียจออกแรงงัดอะเพราะมันต้องใช้แรงเยอะมากเลยเลยแบบอ๋อเหนื่อยแล้วแบบอ๋อพอไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นแขนซ้ายสันท้ายหนูไม่ค่อยมีแรงหนูก็แบบโอเคค้างไว้แล้วน้องน้องแบบอยากชนะมากก็อ่ะโอเคแฮไม่มีแรงไปแหละ <laughs> เชิญประชุมครึ่งบ่ายแล้วเมื่อวานแบบหลายเรื่องมากแต่ก็ดีแล้วก็ถ้าเชอมองตาขวางเมื่อไหร่ก็รับรู้ได้ว่ากำลังเริ่มไม่พอใจนะคะ <laughs> ช่วงนี้เหรอวันนี้เหรอวันนี้วันนี้เดี๋ยวคุณแอดมินมารับนะคะไปกินข้าว ไปกับน้องไปกับฟังฟัง น่าจะมั้งฟังฟังกับแพมแพมมี่น่าจะไปด้วยกันคิดว่านะอีล่ากลับมาแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้อีล่าด้วยนะคะเชอเห็น spoil แล้วฉันได้เห็น spoil เพลงนิดหน่อยแล้วก็ชุดนิดหน่อย รู้สึกแบบเอ้ยน่าตื่นเต้นมากเลยเออเพื่อแต่อยากบอกเออนี้แจ้งไว้เลยแล้วกันว่าอีล่าหรือว่าพวกคาร่าพวกอะไรเนี่ยสามารถติดต่อติดต่องานน้อง as อีล่า as งานวงพวกนี้ได้ผ่านของทาง ไอ อาร์ ด้วยเหมือนกันนะคะใช่สามารถติดต่อน้องๆถ้าอยู่ในโปรเจกต์พิเศษเนี่ยสามารถติดต่อที่ ไอ อาร์ ได้อีกหนึ่งทางนะคะเดี๋ยวรอและใกล้ๆนี้น่าจะมีประกาศใดๆอยู่พอสมควรเดี๋ยวเจอกันนะคะ ไม่นานเกินรอวันนี้วันศุกร์แล้วไม่นานเกินรอจริงๆนะคะ Music Box ใกล้มาแล้วทุกคน มีรถโชว์ให้เดือนนี้น่าจะมีแค่ week นี้นะคะแล้วก็ week หน้าไม่มี week หน้าเป็นงานภายใน member เข้ามาต่อถ้าแล้วก็เป็นงานจับมือเดือนหน้าเดือนหน้าน่าจะมีรถโชว์ประมาณสองครั้งถ้าหนูจำไม่ผิดนะแต่ช่วงสงกรานต์เหมือนจะไม่มีอะไรนะเราเจองานอื่นแทนนะคะได้ค่ะแล้วก็ เหลือไม่กี่งานแล้วนะ <laughs> หรือเปล่า แต่เหมือนจะอย่างนั้น school tour ยังมีค่ะแต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่ที่ว่าทำที่ไหนทำได้นะคะพูดถึง theater น้องเริ่มบ่นว่าคิดถึง theater ทุกคนบางคนไม่ใช่ทุกคนแต่น้องบางคนเริ่มบ่นว่าเชออยากได้ theater คิดถึง theater แล้วอยากให้ theater กลับมาหนูแบบ Oh God แต่น้องบางคนเริ่มบ่นว่าเชออยากได้ theater คิดถึง theater แล้วอยากให้ theater กลับมาหนูแบบ Oh God การที่ปิด theater ไปก็มีผลดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใช่ เจนสี่ได้ขึ้น theater แน่ๆค่ะแต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการอยู่นะฮะ Rumor เหรอ ไม่น่าดีมั้งคะทุกคนต้องรอต้องลองให้เขาแปลก่อนนะว่ามันจะแปลออกมา work ไหมแต่หนูว่าไม่ work อะหรือเราจะทำเพลงที่แบบไม่ต้องสนคำแปลความหมายไปเลยใช่มีคนทั้งอยากและไม่อยากนะคะเอ็นดูเนาะ <laughs> แต่มันเต้นแล้วก็ได้โชว์ perform ดีจริงๆแหละแต่ก็รู้สึกว่า เอามาแปลมันจะ <laughs> มันจะ work หรอแค่นั้นแหละตอนนี้เวลาแปลก็จะค่อนข้างได้เข้าไปดูในกระบวนการแปลเยอะขึ้นเยอะเลยค่ะซึ่งซึ่งก็ขอบคุณคุณครูที่ให้เข้าไปช่วยดูนะคะเพราะรู้สึกว่าเออบางทีเราได้เกลาคำให้มันคล่องปากกว่าเดิม <laughs> ใช้คำนี้เลยเพลงมันๆนี่ก็ยากอยู่เหมือนกันเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเจอคุณติ๊กเข้าไป <laughs> น้องก็คุณติ๊กออกแบบท่าเต้นอีกแล้วก็เป็นเพลงเต้นเต้นแบบเต้นสุดๆนะโอ้โห member ตายแน่ๆหนูบอกเลย ครูติ๊กนี่น่าจะอยากทำอยู่แล้ว แต่แบบไม่เคยมีโอกาสทำเลย เป็นเพลงเฉพาะในคอนอย่างเดียวหรอ ก็ต้องซื้อลิขสิทธิ์ซึ่งก็แพงอยู่ดี อย่านะ Frustration เนี่ย มีน้องอยากเต้นอยู่นะ อย่านะ แต่สงสารเข่าพี่ๆมันมากเลย เออ แล้วต้องแสดงบ่อยๆ ไม่น่ารอดเหมือนกันนะ <laughs> นะคะ ก็รอรับชมลองติดตามแล้วกันนะคะ หลายๆอย่างก็กำลัง plan แล้วกำลังดำเนินงานไปได้ พอสมควรเลย รู้สึกว่าเออ เอ้ย อันนึง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีใจสำหรับตัวเอง เรื่องที่น่าดีใจของตัวเอง พอได้เข้ามาทำหน้าที่ตรง ตรงชิไฮนินตรงนี้นะคะ ก็ทั้งมี staff ที่เขาอยู่กันมาพักใหญ่แหละ รวมถึงผู้บริหารบางคน แล้วก็ member ก็พูดเหมือนกันว่า เอ้ย รู้สึกครู ทีมครูครูก็พูดเหมือนกัน ฝั่งครู ฝั่ง ฝั่ง ไอ อาร์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็พูดมากับเชอ ก็ชมเชอ เชอดีใจที่ได้รับคำชมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบรู้สึกว่าภาพรวมมันดูโอเคขึ้น บรรยากาศมันดูโอเคขึ้น แล้วการประสานงานมัน flow ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เชอก็รู้สึกว่าโอ๊ย ดีจังเลย รู้สึกดีใจที่ได้รับคำชมตรงนี้ว่าก็ ก็อาจจะตัดสินใจถูก สำหรับทั้งเขาคงรู้สึกว่าตัดสินใจถูก หรือฝั่งเชอก็รู้สึกว่าเออ รู้สึกเป็นประโยชน์ดีอะไรอย่างเงี้ย ได้ ได้ ได้ทำงานที่ ที่เราก็ได้อะไรกลับมาด้วย แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเออ มันดี มัน มันโอเคขึ้น หรือมันแบบโฟลว์ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็เป็นการแบ่งโหลดงานจากบางคน บางสตาฟบางคนมาพอสมควร แล้วก็ cover ในบางส่วนที่รู้สึกว่าเออ เชอเป็นคนตอบ ตอบโต้เร็วอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตอบ ตอบ ไม่ใช่ตอบโต้ เขาเรียกว่าอะไรวะ response <laughs> แบบว่าใครทักอะไรมาถามอะไรก็พยจะก็ค่อนข้างเป็นคนประสานงานเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเออดีใจที่ได้รับคำชมตรงนี้มานะคะ แต่บางทีก็ ก็จะเจอบางคนที่จะแบบต้องใช้คำแบบต้องละเอียดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ซี เจ เอ็ม จะมี theater แน่นอนค่ะ แต่ก็อยู่ในกระบวนการใกล้ๆกับฝั่ง บี เอ็น เค ที่แบบยากนิดนึง มันค่อนข้างยากในการหาสถานที่แล้วก็ทำอะไรประมาณนี้เหมือนกันค่ะ ใช่ แต่ก็กระจายงานไปเยอะแล้วจริงๆค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย ก็ดีใจ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็จะทำที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถ <laughs> ในการตัดสินใจต่างๆ ต่อไปนะคะ ซี ซี อ๋อ เอ็กซ์ ซี ซี มีปัญหาเล็กน้อยนะคะ จากทางฝั่ง ไอ จี นะคะ ก็เลยเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ ว่าจะยังไงกันต่อเหมือนกันนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.